มันโดนสายสิญจน์ เฮ้ย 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 มันโดนสายสิญจน์ เอ้า เฮ้ย นิ่งไปแล้วว่ะทุกคน ครับทุกคนนะ ตอนนี้ผมอยู่บนห้างเก่านะครับ ก็กลับมาที่นี่เพื่อมาดูนะครับว่าเสือสมิงตัวเดิมเนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะ ก็ลองกลับมาดูช่วงเวลากลางวันบ้างนะครับ ว่าในป่าตรงนี้จะมีอะไรอยู่หรือเปล่าทุกคนนะ ณ ตอนนี้เนี่ยยังไม่เจออะไรนะครับ ได้ยินแต่เสียงลมพัดกิ่งไม้นะครับ ต้นไผ่หนามนะตรงนี้ <coughs> เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน ผมได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรเดินมา เฮ้ย ทุกคนเห็นอะไรไหม นั่น นั่น มันไม่สนใจครับทุกคนนะ คือผมเนี่ยลองผิวปากเรียกนะครับ ไม่รู้นะ เดินไปทางนู้นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นคนปกติทั่วไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งเงียบอยู่บนห้างนี่แหละจะไม่เสียงดังนะครับ รอสังเกตดูพฤติกรรมต่อไปนะ ว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ทำอะไรวะ ขออะไรไม่รู้ทุกคนดังโป้งโป้งเป้งเป้งนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อยู่ตรงนั้นอะ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาเนี่ยได้เห็นผมหรือเปล่าเนาะ ทุกคนนั่นอยู่ตรงนั้นอะ ไปหมอบก่อนทุกคน สังเกตดูนะทุกคนมันจะทำอะไร สงสัยคงจะหิวนะครับอยากจะกินผมนะ มาเดินเลาะอยู่ ในบริเวณห้างนะครับ แต่ผมบอกเลยนะ ถ้าผม ไม่ได้เชิญให้ขึ้นมาบนห้างเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้นะ มีเสียงนกอะไรร้องไม่รู้ทุกคน สังเกตดูพฤติกรรมเอานะทุกคนนะ ดูนะครับว่าจะทำ โอ้ เฮ้ย ดูครับนะว่า เสือสมิงตัวนี้จะทำอะไรผมได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะมีกลอะไรมาหลอกให้ผมเนี่ยลงไปหรือเปล่า ยืนนิ่งไปแล้ว ไม่รู้เป็นเพราะอะไร มาแล้ว มันกลับมาแล้ว กลับมาแล้วทุกคน เป็นไรวะ มันจะขึ้นมาครับทุกคน มันจะขึ้นมา จะทำอะไรครับ ไม่ต้องขึ้นมาครับ ผมไม่ได้เชิญให้ขึ้นมา ไปหากินที่อื่นเลยครับ จะขึ้นมาทุกคน ผมไม่ได้เชิญให้ขึ้นมาไม่ต้องมาครับ ไม่ต้องขึ้นมาครับผมไม่อนุญาต ไป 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 ยังไม่ไปอีก ทุกคน ไป ถอยก่อนทุกคนเยอะ ไป เฮ้ยเฮ้ย มันเป็นอะไรวะเดี๋ยวทุกคน มันมีสายสิญจน์อยู่มันขึ้นมาไม่ได้แน่เลย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เหมือนมันจะกลัวสายสิญจน์อาจารย์นะทุกคนเอ้ยโดนหัวมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนครับ เฮ้ย มันมีอาถรรพ์ของห้างอยู่นะครับ คือ เขาขึ้นมาได้ถึงแค่ตรงนี้นะ ข้างบนนี้เนี่ยเหมือนอาจารย์พวกหมอผีเนี่ยจะได้ลงยันไว้นะครับ แล้วก็มีสายสิญจน์นะ เขาขึ้นมาเนี่ยเขาร้องใหญ่เลยนะครับเพราะว่า โดนอาคมที่อาจารย์เนี่ยได้ลงไว้นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยได้ เอาสายสิญจน์ที่อยู่บนห้างนี้นะ โยนใส่เขานะครับ โดนหัวเมื่อกี้ร้องแบบจะเป็นจะตายนะครับ โอ้ ดีมากๆเลยนะครับที่อาจารย์เนี่ยได้ทำพิธีไว้ บนห้างนี้ ไม่งั้นเนี่ยผมเนี่ยคงจะแย่นะครับ เดี๋ยวสังเกตดูต่อไปนะทุกคนจะมาอีกหรือเปล่านะ โอ้ น่ากลัวมากๆเลยนะครับ ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์ประหลาดแบบนี้เลยนะ ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกแบบกลัวมากๆเลย เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนทุกคน มันยังไม่ไปนะ แสดงว่าเขาหากินอยู่ ในป่าบริเวณแถบนี้นะทุกคนนะ เฮ้ย ดุใส่ผมครับทุกคนนะ คือเขาเนี่ยพยายามที่ จะขึ้นมาข้างบนห้างให้ได้นะเพื่อจะกินผมนะครับ ผมดูลักษณะผมก็รู้เลยนะ ว่าอยากจะกินผม แต่คงทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เชิญให้เขาขึ้นมานะ แต่ถ้าเราพูดแบบว่าให้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะขึ้นมาบนห้างได้นะครับ นี่คือยังไม่แปลงกายนะทุกคน ถ้า นะ มันอาจจะสติหลุดนะครับแล้วแปลงกายมาเป็นเสือนะครับนะ นั่นทุกคนนั่น จะไปไหนวะ ดูเนี่ยเขา ยังไม่พยายามนะครับล้มเลิกนะ เพื่อจะกินผมนะครับเขายังมีความพยายามอยู่นะ ดูเอานะ กวักมือเรียกผม คนดูเอานะกวักมือเรียกผมครับ สงสัยอยากจะกินผมมากๆเลยนะครับผมดูเนี่ย สังเกตเอาเองนะทุกคนนะ ดูเอาเองนะครับ ขึ้นต้นไม้ไว้ทุกคนเดี๋ยว ไป ยังไม่ไปอีก ไป ยังอีก ดูนี่มันจะขึ้นมาได้ไหมทุกคน มันมีสายสิญจน์อยู่ตรงนั้น ดูนะ คือ ถ้าเข้าใกล้ตัวผมเกินไปเนี่ยผมบอกเลยนะต้องป้องกันตัวไว้ก่อนนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ใจผมสั่นมากเลย มันจะขึ้นมาให้ได้นะครับ พยายามที่อยากจะกินผมเข้าไปนะ มันขึ้นมาไม่ได้นะครับทุกคนนะขึ้นมาถึงแค่ตรงนั้นนะครับ โอ้ถ้าเราไม่เชิญขึ้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้นะ สังเกตดูเอาเองครับ อะไร ฮะ ลงไป ไป ผมจะใช้สายสิญจน์ของอาจารย์นี่แหละทุกคน นี่มันกลัวสายสิญจน์ครับ มันมีสายสิญจน์อยู่บนห้างเนี่ย ต้องโดนสายสิญจน์อาจารย์นะทุกคนนะ เฮ้ย เหมือนมันจะรู้ตัวว่ะทุกคน นี่ครับสายสิญจน์ เฮ้ย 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 ไม่โดนครับ ไม่โดน เดี๋ยว ผมจะเอาสายสิญจน์นี่แหละ รู้วิธีแล้ว มาติดกับไม้ไว้ หนึ่ง สอง สาม ไป โอ้ย โอ้ย ไม่โดน เฮ้ย มันกลัว มันกลัวทุกคน นี่ยังมีอีกบนห้างเนี่ย เฮ้ย มันกลัว ผมคิดออกแล้วทุกคนนะ ว่าต้องใช้สายสิญจน์ เฮ้ย เฮ้ย มันไปโดนสายสิญจน์ครับ เฮ้ย นั่น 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 มันพยายามที่จะยุ่งกับ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 มันสงสัยไงทุกคนว่ามันโดนแล้วเจ็บตัวครับ มันเลยเข้าไปจับอีกรอบหนึ่งครับเมื่อกี้ เฮ้ย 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 มีอีกท่อนหนึ่งทุกคน เดี๋ยวผมจะแกะท่อนนี้ เฮ้ย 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 เป็นไร เฮ้ย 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 มันโดนสายสิญจน์ทุกคน มันโดนสายสิญจน์ เฮ้ย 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 มันโดนสายสิญจน์ อ้าว เฮ้ย นิ่งไปแล้วว่ะทุกคน เดี๋ยว มันนิ่งไปแล้วครับ เออ ทุกคน โดนสายสิญจน์อาจารย์เนี่ยนิ่งไปเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ตายครับ ยังไม่ตาย เฮ้ย ยังไม่ตาย เฮ้ย น่ากลัวจังวะ มันโดน โอ้ย มันโดนสายสิญจน์ครับทุกคนนะ เนี่ย คือเขาเนี่ยสงสัยนะ สายสิญจน์เนี่ยคืออะไร สายสิญจน์ที่อาจารย์เนี่ยได้มาทำไว้บนห้างนะ เป็นไรวะ มันโดนสายสิญจน์อาจารย์นะทุกคน เมื่อกี้เนี่ย ชักเลยนะ ไปแล้ว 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 อุ้ย ทุกคน บอกเลยนะ น่ากลัวมากๆ เลยนะครับ ดีนะครับ ข้างบนห้างเนี่ยมีสายสิญจน์อาจารย์นะ ไม่งั้นเนี่ยผมคงแย่นะครับ แต่ถ้าเราไม่เชิญขึ้นมาเนี่ย ของทุกอย่างครับทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าเป็นสิ่งลี้ลับนะครับ ถ้าเราไม่เชิญให้ขึ้นมาบนห้างนะ เขาไม่สามารถที่จะขึ้นมาบนห้างได้นะครับ โอเคทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ย ต้องขอตัวลาแล้วนะครับ นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมต้องกลับมาที่นี่อีกแน่นอนครับ